วันนี้วันไหนวันนั้นก็ยังเข้าใจ เรื่องเธอกับเขากับใครเข้าใจเสมอ เสียงที่ดังในใจในวันอ่อนไหวคงมีความหมายได้ยินแค่เธอ กับฉัน หากเป็นแค่ใครสักคนให้เธอระบาย อาจเป็นอะไรอะไรให้มากกว่านั้น ว้าว ฉันไม่มีตัวตนเปลี่ยนตามเหตุผลที่เธอได้คิด ว่าเธอต้องการ แค่นี้ หากวันใจจะไปได้ดีกับเขาก็ได้ได้ยินฟังให้เธอ วันใดเหงาก็มีที่ว่างเสมอก็ลองมาใช้ใจฉันได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องรักรักไม่เธอหัวใจใช่ไหม หากว่าเธอจะรักใครก็ให้รักไป ไม่เคยเสียใจที่รักเธอ
ครับตอนนี้ซีก็ซ้อมร้องเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังจะไปถ่ายรายการตรงนี้เองในซอยต่อประมาณสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับมาซ้อมเต้นต่อไปดูกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้พักการชมเรียลิตี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมมีข่าวดีสำหรับชาวเจนเน็ตมาฝาก กับแคมเปญดีๆจาก ที โอ ที ครับ ที โอ ที High Speed หก เมกในราคาเร้าใจ สอง เดือนแรกเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เดือนที่ สามถึงสิบสอง ครับ เดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใช้ครบ หนึ่ง ปีนะครับ รับส่วนลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมสิทธิ์แลกซื้อโมเด็มในราคาพิเศษครับ สมัครใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ที่ศูนย์บริการลูกค้าของ ที โอ ที ทั่วประเทศเลย หรือว่าทางออนไลน์นะครับ ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ไฮสปีด ดอท คอม และ ที โอ ที Contact Center นะครับ โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ รีบกดด่วนเลยครับ เอาละครับ ซ้อมร้องเพลงเสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ต่อไปก็จะต้องเป็นการซ้อมเต้นแล้วล่ะครับ แม่ดูท่าทางพอถึงคิวซ้อมเต้นเมื่อไหร่นะครับ zee จะออกอาการตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด ขอขีดเส้นใต้คำว่าเครียดนะครับ แต่เพื่อ concert ครั้งแรก สู้ๆนะครับ
ถามเป็นยึกเป็นยือจะฮือจะอืออะไรนะเออ สี่ออกห้าหก อย่าเธอเป็นยึกเป็นยือจะฮือ รีบมาทำไมล่ะ อะไรนะเออ แค่เธอไม่รักไม่รักไม่กิ๊กไม่กักมันเกินไปหน่อยนะเธอแต่ฉันก็ชอบเธอ มีไรไหมแต่เธอจะชอบใครฉันไม่ห้าม ซีมานานนะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ส่วนตัวส่งดวงใจลงไปไว้ที่เธอ ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป ซีทำด้วย ไว้ ก็แล้วกัน เออเซมาบอกเลยนะจะดูแลให้อย่างดี ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่ขอเธอได้ไหมฉันมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รัก รักเธอ ไปไปแล้ว อีกทีนะ ตามนี้ตามบีทเลยนะ หนึ่งสองสาม ชี้
ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป
ไป
อย่าหวั่นไหว ก็แล้วกัน
หัว
เออเซมาบอกเลยนะจะดูแลให้อย่างดี
สี่
ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป ขอเธอได้ไหมฉันมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ
สี่ห้าหกสี่หนึ่ง
ไม่รัก ฉันทีไม่รัก รักเธอ
หนึ่ง สามห้าหก
แต่อย่าหวั่นไหว ก็แล้วกัน หากบังเอิญเซมาบอกเลยนะ จะดูแลให้อย่างดี ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่ขอเธอได้ไหมช่วยมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ
เอาน่ะคนมันคิดจะรักนะเจอกันแค่คิดจะทักนะไม่เอ็นดูแต่มาดูก็ดีนะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดยากไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดนะอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่รักฉันบ้างก็แล้ว
ก็วันนี้นะซ้อมเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านเหนื่อยมากเลย เดี๋ยววันไหนมาซ้อมต่อมาติดตามกันดูนะครับว่าซีจะเต้นได้หรือเปล่า
ก็ลองมาใช้ใจฉันได้ไหม
ก็อยากจะให้ น้องๆไปกันเยอะๆนะซีคิดว่าน้องๆต่างจังหวัดน่าจะมากันอยู่นะ
อยากให้ลองเข้ามาขอจบแบบไหน
ก็จะแตกแล้วคุณจะทำอะไรเหรออยากเล่น concert พรุ่งนี้
หมดภารกิจการซ้อมไปอีกหนึ่งวันของ zee นะครับเหลือเวลาอีก ยี่สิบ วันก่อนจะถึง concert ใหญ่ เรามาลองติดตามดูพร้อมๆกันว่า zee เขาเนี่ยจะมีพัฒนาการและทำมันออกมาได้ดีขนาดไหน แต่บอกได้คำเดียวครับว่า zee ไม่ทำให้แฟนๆของเขาต้องผิดหวังชัวร์ confirm
โอ้ผมจะมาเจอกัน
ไม่ทำร้ายให้เธอต้องมีสักน้ำตา
เอาละครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นเมดเล่นะครับเพลงช้าๆของ zee นั่นเองที่จะเกิดขึ้นใน concert Love Series Party Concert ในครั้งนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สัปดาห์หน้าการทำงานของ zee เนี่ยยิ่งเข้มข้นเข้าไปใหญ่ ยิ่งเวลายิ่งเหลือน้อย การเตรียมตัวก็จะต้องเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นครับติดตามให้ดีกับ Club Hi Friend ของเรานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดโมงเช้าแล้วก็หนึ่งทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับ สิบโมงเช้าแล้วก็สามทุ่มเป็นต้นไปทาง youchannel แห่งนี้นะครับ รับรองว่าตลอดเดือนนี้เนี่ย เรื่องราวแบบ Exclusive ของ zee ทั้งนั้นเลย กลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะติดตามข่าวสารกับ Club Hi Friend ของเรา Twitter นะครับ Follow มาได้ทั้งของรายการแล้วก็ของไปนะครับ ส่วน Facebook Fanpage ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะฮะ add มาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาด สวัสดีครับ
อยู่ที่คนสอง